โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผม Notnot ครับผม คราวนี้เราก็กลับมาในกิจกรรมของ Yorn นะครับผมเป็น skin ระดับ Miracle นะครับผม ซึ่งสวยมากๆเลยครับผมไงเดี๋ยวเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับพอเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับผมเขาจะให้เราเลือกของรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกเลยดีกว่า โดยกิจกรรมจะมีสองรางวัลให้เราเลือกนะครับผมด้านซ้ายกับด้านขวานะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีตัวไหนตัวไหนน่าสนใจบ้างครับผม อ้าวหมดแล้ว อ๋อเป็น skin นะครับผมด้านซ้าย โอเคครับสำหรับ skin ด้านซ้ายผมจะเลือกเป็นของอลิสด้วยกันนะครับผม ส่วนด้านขวานี่โอ้โหมีอยู่นิดเดียวเองที่เหลือผมมีหมดแล้วงั้นผมจะเอาของทาร่าแล้วกันนะครับผมแต่เลือกไว้นะ แต่น่าจะเล่นไม่ถึงแล้วครับผม โอเคกดยืนยันไปเลยในกิจกรรมนี้ครับผมคือเขาจะให้เราอะเก็บเพชรนะครับผมให้ครบถึงสองร้อยแปดสิบนะสำหรับคนที่อยากได้เป็น Yorn ร่าง Miracle นะครับผม โดยในการสุ่มเนี่ยก็จะได้เพชรที่แตกต่างกันไปนะครับผมมันจะมีหนึ่ง สอง หรือว่าได้ถึงสามเลยนะครับผมโอเคผมจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะเอาแค่อลิสแล้วกันนะครับผมสามสิบเพชรนะครับผมโดยผมมีคูปองอยู่แปดร้อยนะครับผมว่าจะเอาแค่สามสิบเพชรเนี่ยอลิสเนี่ยว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือครั้งแรกเป็นสามคูปองนะครับผมนั้นเรากดไปก่อนเลยเอ้ยไม่สิเขาจะให้เราแบนด้วยนะครับเนี่ยด้านนี้แบนสองรางวัลที่เราไม่อยากได้นะครับผมเออผมแบนอิโมจิแล้วกันนะครับหนึ่งอีกอันผมแบนเพชรแล้วกันนะครับผมยี่สิบห้าครับผมผมไม่อยากได้นะโอเคเรามากดครั้งแรกครั้งแรกจะเป็นแค่สามคูปองนะครับผมไม่ใช่สามร้อยนะอันนี้เขาขีดสองเก้าไปนะครับผมโอเคกดไปเลยครับผมสามคูปองเพื่อเล่นหนึ่งครั้งครับผมได้เลยครับเป็นคัมภีร์สิบนะครับผมแล้วก็ได้เพชรมาห้านะครับผมถ้าอ้าวอันนี้อะไรเนี่ยโอเคคลังรางวัลนะครับผมแล้วเขาก็จะทำการรีให้เรานะครับผมนี่อีกแค่ยี่สิบห้าผมเราจะได้อันนี้แล้วนะแล้วก็แบนเหมือนเดิมเลยครับผมรูนนี้ผมก็อยากได้นะก็เลยไม่ได้แบนนะครับโอเคงั้นเรากดห้าทีไปเลยแล้วกันครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูปองครับผมยืนยันครับได้รูมเลเวลสามมาแล้วครับโอ้ได้คือได้ยี่สิบมาเลยนะคือเฮ้ยคุ้มไหมเนี่ยโอเคงั้นตอนนี้ผมจะกดแค่ทีละหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่าอีกนิดเดียวผมจะได้สามสิบแล้วนะ ก็คืออารมณ์เหมือนผมเหมือนได้ห้าโอเคผมได้อลิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ผมเหลือประมาณเจ็ดร้อยนะครับผมโอเคเรากดรับอลิสเลยนะครับ โอเคหรือว่าถ้าใครดวงดีนี่คืออาจจะได้ท่านยอนนะครับผมท่านยอนและ Miracle นะครับผมตอนนี้ผมเสียคูปองไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคูปองนะครับผม สำหรับสามสิบ สามสิบเพชรนี่ใช้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคูปองนะครับผมสำหรับผมนะคนอื่นน่าจะอยู่ในระดับประมาณนี้แหละครับผม โอเคแล้วกดรับของรางวัลกันครับ โอเคอลิสน่าจะไปเข้าที่จดหมายนะครับผมเราไปดูกันดีกว่า นี่ครับผมอลิสร่างสโนวี่นะ กดรับเลย
This is our little secret.
เอ้ยน่ารักจุงเบย ไม่มีกรอบโปรไฟล์ให้ด้วยนะครับเนี่ย
Who wants to play a game?
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมและกิจกรรมหน้าว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ